เงินบาทแข็งค่ามากที่สุดในรอบ สี่ ปี ล่าสุดทำให้แบงก์ชาติต้องออกมาตรการมาสกัดค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาแตะระดับที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด บาทต่อดอลลาร์ค่ะ ซึ่งถือเป็นระดับที่แข็งค่ามากที่สุดในรอบกว่า สี่ ปี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาเหตุหลักนั้นมาจากที่ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่า หลังตัวเลขตลาดแรงงานออกมาแย่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งนักลงทุนก็กังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจชะลอตัวแรง อีกแรงหนุนหนึ่งนั่นก็คือ ราคาทองคำโลกพุ่งทำสถิติใหม่สูงสุดอยู่ที่ สามพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทำให้นักลงทุนแห่ซื้อทองและผลักดันให้เงินบาทแข็งค่าตาม ทางด้านของนางสาวพิมพันธ์เจริญขวัญ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายตลาดการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยระบุว่า ตั้งแต่ต้นปีเงินบาทแข็งค่าขึ้นกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นำสกุลเงินในภูมิภาค พร้อมกับยอมรับว่าตลาดยังมีความไม่แน่นอนสูง ทางด้านของแบงก์ชาติจึงกำลังติดตามอย่างใกล้ชิด และเตรียมมาตรการเข้าดูแล เพื่อป้องกันผลกระทบต่อภาคธุรกิจ โดยเฉพาะผู้ส่งออกที่เสียเปรียบเมื่อค่าเงินบาทแข็งจนเกินไป อีกทั้งอยู่ระหว่างหาวิธีลดผลกระทบจากราคาทองคำที่เป็นตัวเร่งทำให้เงินบาทผันผวน ทางด้านของนายสงวนจูงสกุลจากธนาคารกรุงไทยชี้ว่าเงินบาทหลุดระดับ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งถือว่าแข็งค่ามากที่สุดในภูมิภาคในช่วงไม่กี่วันนี้ ขณะที่นักวิเคราะห์กสิกรไทยบอกว่า แรงขายดอลลาร์และราคาทองคำที่พุ่ง บวกกับเงินทุนต่างชาติที่ไหลเข้าพันธบัตรไทย ล้วนหนุนให้บาทนั้นแข็งเร็วเกินคาดด้วยค่ะ และนอกจากนี้ทองคำและดอลลาร์แล้ว ค่าเงินบาทไทยยังได้รับแรงหนุนจากดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลต่อเนื่อง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทำให้พื้นฐานแข็งแกร่งกว่าหลายประเทศในภูมิภาค ขณะเดียวกัน ทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์ใน แปด เดือน ส่วนหนึ่งมาจากการแทรกแซงค่าเงินของแบงก์ชาติประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าหากเศรษฐกิจสหรัฐยังอ่อนแรง และเฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ ก็มีโอกาสที่เงินบาทจะแข็งค่าต่อไปจนถึงประมาณ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ สรุปแล้วค่าเงินบาทของประเทศไทยนะคะ แข็งค่าที่สุดในรอบกว่า สี่ ปี ซึ่งขึ้นนำภูมิภาคค่ะ ทางด้านของแบงก์ชาติก็พร้อมออกมาตรการสกัดความผันผวน เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการไทย รวมถึงเศรษฐกิจไม่ให้ได้รับความสั่นสะเทือนจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าจนเกินไปค่ะ